มหัศจรรย์ไพ่รัตนะ ราศีต่อไปราศีกุม ไพ่ใบแรกที่จับได้สารไม้ ใบ ที่สองยี่ก่อหง ใบ ที่สามบ้านเรือนไทยโอ้โห ก่อนอื่นเลยนะครับต้องขอแสดงความยินดี กับชาวราศีกุมครับคุณผู้ชมครับคุณผู้ชมครับก่อนที่เราจะดูดวงหรือเราจะพยากรณ์กันนะคุณผู้ชมนะผมฝากนิดนึงนะครับสำหรับเพื่อนสมาชิกชาวราศีกุมนะครับคุณผู้ชมใครนะฮะที่เคยมีประสบการณ์นะครับเกี่ยวกับการทำแท้งนะฮะให้เงินคนไปทำแท้งหรือพาคนไปทำแท้งเอาเฉพาะคนที่ มี ความตรงนี้อยู่นะฮะมีระบบหรือว่าเคยผ่านบุพกรรมตรงนี้นะครับคุณผู้ชม ครั้งนี้คุณผู้ชมใส่บาตรนิดนึงนะครับอันนี้ขออนุญาตนอกเหนือจากไพ่สักนิดหนึ่งคุณผู้ชมพยายามใส่บาตรนะครับใส่อาทิตย์ละครั้งก็ได้หรือเดือนละครั้งก็ได้อย่าให้ขาดทำไปเรื่อยๆนะครับคุณผู้ชมก่อน ถึงปีใหม่หรือว่าข้ามปีใหม่เลยก็ได้เพราะว่าไม่อย่างนั้นครับชาวราราราศีกุมแล้วก็อีกหลายๆราศีที่ได้ดูดวงกับผมนึกออกไหมฮะ เขาจะมีปัญหาเกี่ยวกับเรื่องการเงินมากและโดยเฉพาะชาวราศีกุมเป็นราศีที่ดูดวงกับผมเยอะที่สุดเลย ในจำนวนทั้งสิบสองราศีไม่ว่าจะมาดูดวงที่บ้านหรือว่า เอ่อคุยโทรศัพท์กับผมฉะนั้นตรงนี้ครับคุณผู้ชมผมฝากบอกทั้งลัคนาและราศีกุมเลยนะครับคุณผู้ชมอย่าพลาดนะครับคุณผู้ชม พยายามใส่บาตรนิดนึงให้ปรับดวงนะฮะของเราบางทีนะฮะสิ่งที่เราทำไปเนี่ยเรามองไม่เห็นหรอกครับว่ามันจะเกิดอะไรขึ้นกับเราแต่บางทีเนี่ยพอเวลามันมีปัญหาเรื่องการเงินการทองอ่ะทีนี้เรารู้แหละอ๋อมันอยู่ตรงนี้รูรั่วมันอยู่ตรงนี้ฉะนั้นเราอุดตรงนี้ไว้ซะแล้วถ้าใครนะครับไม่เคยมีประสบการณ์แบบนี้ไม่เป็นไรคุณผู้ชมอย่าไปซีเรียสแต่สำหรับคนที่เคยมีประสบการณ์นะฮะเกี่ยวกับการทำแท้งอย่าลืมใส่บาตรแล้วเดี๋ยวทุกสิ่งทุกอย่างมันจะผ่านพ้นไปได้เอาละคุณผู้ชมไพ่ใบแรกสารไม้คุณผู้ชมครับไพ่สารไม้ครั้งนี้นะครับกับไพ่บ้านเรือนไทยนี่ออกแบบโอ้โห เยอะมาก สังเกตไหมฮะพอเข้าสู่เดือนพฤศจิกาเนี่ยนะฮะคุณผู้ชม ธันวาเนี่ยจะมีไพ่สารไม้ไพ่บ้านเรือนไทยออกเยอะ เกือบทุกราศีเลยครั้งนี้ถึงเวลาชาวราศีกุมนะครับ ลองหันไปดูซิว่าตี่จู้ที่บ้านคุณผู้ชมเนี่ยสะอาดหรือยังศาลพระภูมิเนี่ยมีแมวเหมียวเข้าไปอยู่ไหมฉะนั้นครั้งนี้นะครับคุณผู้ชมอย่าได้พลาดทำความสะอาดศาลพระภูมิครับให้สิ่งศักดิ์สิทธิ์เจ้าที่เจ้าทางนะฮะปกปักรักษา ศาลพระภูมิเนี่ยสำคัญกับชีวิตนะครับคุณผู้ชมอย่างน้อยๆเป็นเครื่องยึดเหนี่ยวจิตใจว่าโอเคบ้านฉันเนี่ยมีเจ้าที่เจ้าทางคอยดูแลอยู่บางคนนะฮะหรือบ้านบางบ้านบ้านสมัยใหม่เดี๋ยวนี้เขาไม่มีศาลพระภูมินะฮะเขาก็ไม่ได้ใช้ตี่จู้แต่ถ้าใครมีศาลนะฮะเจ้าที่เจ้าทางในหมู่บ้านของคุณผู้ชมครั้งนี้คุณผู้ชมก็อย่าลืมไปอุทิศบุญหน่อยผมมีเรื่องเรื่องหนึ่งมาเล่าให้ชาวราศีกุมฟังครับน้องคนหนึ่งครับคู่สามีภรรยา เขาเป็นแฟนกันทำงานด้วยกันวันหนึ่งบ้านเขาจะโดนยึด คุณผู้ชมเชื่อไหมเขามาดูดวงกับผมเนี่ยเขาบอกว่าเขาอยากจับไพ่ได้พระพิฆเนศ พระแก้วหรือพระแม่ธรณีเขาอยากจะรู้ซิว่าเขาเนี่ยจะรอดพ้นไหมจากการที่มีปัญหากับแบงก์กับธนาคารตรงเนี้ยเผอิญครับเขาจับไพ่ได้ศาลพระภูมิ บ้านเขาไม่มีศาลไม้ไม่มีศาลพระภูมิไม่มีศาลเพียงตาแต่มีศาลประจำหมู่บ้านที่ตั้งอยู่ ผมไปบอกเขาว่างานนี้ไปซื้อดอกไม้เงินดอกไม้ทองหรือต้นไม้เงินต้นไม้ทองถวายศาลพระภูมิสักนิดหนึ่ง ไปทำให้ได้แล้วบ้านของคุณเนี่ยจะรอดพ้นและปลอดภัยแต่อย่าลืมนะครับสวดมนต์เจริญภาวนาทำทานผู้ราจากความตนีแล้วนั่งสมาธิอยู่กับลมหายใจบ้าง คุณผู้ชมเชื่อไหมเขาพยายามสวดมนต์ทุกวันแผ่เมตตานะครับอุทิศบุญทุกวันและแบงค์แม่งก็โทรมาทุกวันเนี่ยผมจะยึดแล้วนะคุณไม่จ่ายบ้านนะเดี๋ยวเราจะยึดบ้านคุณแล้วนะคุณเตรียมตัวนะเขาก็เครียดปัญหามันถาโถมทางด้านตัวสามีก็ตกงานนะฮะต้องไปขับแก๊ปไปขับรถรับจ้าง วันหนึ่งฮะ เขาดูเสร็จเรียบร้อยนำต้นไม้เงินต้นไม้ทองไปถวาย คุณผู้ชมเชื่อไหมคุณแม่ของฝ่ายชายกับขายที่ผืนใหญ่ได้ เขารอดพ้นจากวิกฤตครั้งนี้ แต่สิ่งสำคัญที่สุดเลยคือความดีฉะนั้นคุณผู้ชมอย่าลืมนะครับสร้างความดีอยู่ตลอดสะสมความดีให้แก่ตัวเราเองแล้วสิ่งศักดิ์สิทธิ์ก็จะบันดาลผลที่คุณผู้ชมปรารถนาเนี่ยให้กับคุณผู้ชม เหมือนกันครับคุณผู้ชมหลายท่านถามไปไหว้มาแล้วไม่เห็นประสบความสำเร็จเลยทำไงดีฉันทำตามแกทุกอย่างแล้วก็ไม่ได้สำเร็จ คุณผู้ชมเริ่มจากตัวเองก่อนนะครับสร้างพลังงานสร้างสิ่งดีๆให้กับตัวเราเองก่อนเวลาไปขอพรมันก็ง่ายแล้วครั้งนี้เมื่อแม่เขาขายที่ได้ เขาโปะบ้านนี้เลย เพราะบ้านหลังนี้เขารัก ลูกเขาออกจากโรงพยาบาลมาวันแรกเนี่ยเขาก็มาอยู่บ้านหลังนี้บ้านเขาเป็นทาวน์โฮมนะฮะคุณผู้ชมสองชั้น นึกออกไหมฮะ ราคาก็ไม่ได้แพงมากหรอกแต่ในเมื่อสามีของเขาตกงานนะเขาก็เลยผ่านมรสุมตรงเนี้ย ไปได้วันหนึ่งครับเขากลับมาหาผมเขาบอกอาจารย์เขาไปเปลี่ยนต้นไม้เงินเปลี่ยนต้นไม้ทองตามที่อาจารย์บอกเขาซื้อโอ่งเงินโอ่งทองตุ๊กตุ่นตุ๊กตาช้างม้าต่างๆไปถวายนางลงนางลำคุณผู้ชมเชื่อไหมสามีของเขาเนี่ยก็ไปรับขนมเนี่ยนะฮะไอ้ขนมปังร้านดังๆต่างๆตามที่ต่างๆไปขายที่ตลาดนัด เขาก็คิดว่าเพราะตัวเขาเองไม่ได้มีความสามารถที่จะทำอาหารเนี่ย เผอิญเขาอุทิศบุญให้เจ้าที่เจ้าทางทุกวันและเจ้าที่เจ้าทางร้านค้า นะฮะที่ตลาดที่เขาขายอยู่คุณผู้ชมเชื่อไหมวันหนึ่งเขาขายกำไรวันละ สามสี่ พัน เดือนหนึ่งเขามีรายได้หลักหมื่นเกือบหลักแสนนะครับ เขายังบอกเลยอาจารย์ชีวิตของผมเปลี่ยนไปเลยหลังจากทำตามที่อาจารย์บอก ฉะนั้นคุณผู้ชมทำตรงนี้ครับทำง่ายๆไม่ต้องไปทำพิธีที่ไหนเหมือนที่ผมบอกให้มันเสียสตุ้งสตังค์ทำด้วยตัวเองสวดมนต์ นะครับนั่งสมาธิและทำทานบ้างทำให้บ่อยๆเป็นกิจวัตรเป็นเหมือนว่าเป็นส่วนหนึ่งในชีวิตของเราอะที่เราจะต้องทำปัญหาตรงนั้นมันผ่านไปจริงๆไพ่ใบที่สองยี่ก่อหก ไพ่ใบนี้หมายถึงโชคหมายถึงลาภคุณผู้ชมอย่าลืมนะครั้งนี้นะดูเลขบ้านดูเลขทะเบียนรถอะไรที่อยู่ในบ้านให้ดีนะแต่ทำความสะอาดบ้านก่อนทำความสะอาดรถก่อนนะและไพ่ยี่กอหงนะครับเกิดขึ้นกับคุณผู้ชมครั้งนี้ใครมีโอกาสนะฮะเดินทางไปสักการะนะครับยี่กอหงที่ศาลเจ้าไต่ฮงกงอย่าลืมทำบุญลงศพ ไปหยอดตู้สักนิดนึงแล้วมูลนิธิปอเต็กตึงนะฮะปีหนึ่งเขาจะแจกของกันทีเป็นล้านนะคุณผู้ชมนะแล้วเป็นมูลนิธิที่ดีจริงๆผมบอกเลยแล้วเขาทำแบบจริงจังคุณผู้ชมสังเกตไหมเวลา ผมจะให้คุณผู้ชมทำบุญลงศพอ่ะผมจะพูดถึงมูลนิธิปอเต็กตึงอยู่เป็นประจำผมไม่ได้มีส่วนได้ส่วนเสียอะไรกับมูลนิธิเลยนะครับแต่ผมมีความรู้สึกว่าทุกครั้งที่ผมไปทำบุญที่ศาลเจ้าไต่ฮงกงหรือมูลนิธิปอเต็กตึงเนี่ยผมมีความรู้สึกว่าเฮ้ยมันถึง เฮ้ยมันช่วยเหลือคนได้แล้วเมื่อล่าสุดเนี่ยนะฮะไม่กี่สัปดาห์ที่ผ่านมาเนี่ยเขาเพิ่งจะแจกของแจกทานกันโอ้ยคนนี้เต็มเลยผมก็โมทนาสาธุนะอย่างบางคนบอกไปทำบุญปอเต็กตึงนะไปทำบุญลงศพนะคุณผู้ชมอนุโมทนาเลยแล้วครั้งนี้ครับเมื่อไพ่ยี่กอหงเกิดขึ้นกับคุณผู้ชมคุณผู้ชมไปไหว้องค์ปู่ยี่กอหงสักนิดหนึ่งขอโชคขอลาภไว้เป็นค่าน้ำค่าไฟมันจะได้อุ่นใจหน่อยแหมเดือนนี้มีตังค์จ่ายค่าไฟแล้วเว้ยแล้วอย่าลืมนะคุณผู้ชมนะเสี่ยงโชคสักนิดหนึ่งนะครับโชคมาจอดถึงหน้าบ้านแล้วไพ่ใบที่สาม บ้านเรือนไทยโอ้โห คุณผู้ชมเห็นไหม ราศีมังกรก็ไพ่บ้านราศีอะไรก็ไพ่บ้านอีกราศีถัดลงไปนะฮะคุณผู้ชมฮะก็ไพ่สารไม้งานเนี้ยผมบอกเลยเดือนพฤศจิกาหรือวันนี้นะครับถ้าเราเริ่มฟังตั้งแต่เดือนตุลาหรือหรือหรือยังไงเนี่ยคุณผู้ชม คุณผู้ชมทำความสะอาดนิดนึงอย่าได้พลาดนะครับทำความสะอาดบ้านเริ่มตั้งแต่ข้างบนเลยเก็บลงมาเลยก่อนปีใหม่หรือปีใหม่เราไม่ว่างเดี๋ยวพอปีใหม่ปุ๊บชาวราศีกุมไพ่พระแก้วออกอีกไพ่พระพิฆเนศออกอีกทีนี้ต้องไหว้พระใหญ่ๆเดี๋ยวจะไม่มีเวลาทำความสะอาดครั้งนี้ครับเมื่อเหล่าทวยเทพนะครับเหล่าเทพเทวาทั้งหลายมาบอกกับคุณผู้ชมราศีกุมและลัคนาราศีกุมแล้ววันนี้ทำความสะอาดบ้านเลยฟังคลิปผมเนี่ยฟังไปเลย สองสาม รอบ สี่ห้ารอบวนไปแชร์ไปให้ญาติพี่น้องฟังคุณผู้ชมอย่าลืมนะแล้วบอกนะเวลาเสาร์อาทิตย์นะหรือวันไหนว่างนะจับมือนะลูกหลานนะนึกออกไหมฮะสามีแหมวันนี้เรามาช่วยทำความสะอาดบ้านหน่อยนะอีตามหมอดูไพ่รัตนะมันให้ฉันทำความสะอาดบ้านนะคุณผู้ชมทำนะครับอย่างน้อยๆนะฮะเวลาเทวดาท่านบินผ่านมาเนี่ยท่านได้ยินคุณผู้ชมสวดมนต์เนี่ยท่านก็ให้ศีลให้พรพอท่านลงมาเนี่ยนะฮะจากสวรรค์เห็นบ้านคุณผู้ชมสะอาดเรียบร้อยแหมบอกบ้านยายคนนี้บ้านอีตาคนนี้มันสะอาดจังนะเอาโอเคฉันจะให้ศีลให้พรแกนะแหมเจ้าที่เจ้าทางก็ดีนะ นึกออกไหมฮะคุณผู้ชมคุณผู้ชมทำตามนี้ทำง่ายๆไม่ต้องไปเสียเงินที่ไหนเลยเหมือนที่ผมบอกตั้งแต่ตอนต้นไม่ต้องไปเข้าพิธีไม่ต้องไปอะไรทำที่บ้านเราเนี่ยครับเอาให้สะอาดหน้าบ้านเนี่ยเป็นยังไงคุณผู้ชมดูให้ดีกล่องเกิ่งมันเยอะเกินไปหรือเปล่ามันสกปรกเกินไปไหมแหม บอกอาจารย์บ้านเก่าแล้วก็ไม่อยากจะทำคุณผู้ชมผมจะเล่าอะไรให้ฟังผมมีโอกาสไปดูฮวงจุ้ยนะบ้านเขานะเป็นทาวน์เฮาส์นะฮะอายุประมาณยี่สิบปีเกือบสามสิบปีคุณผู้ชมเชื่อไหมบ้านเขาโคตรสะอาดเลย ผมรู้เลยบ้านหลังเนี่ย นำความสุขนำเงินทองแล้วเขาก็มีเงินทองใช้ไม่ขาดมือจริงๆนะเริ่มตั้งแต่วันนี้ครับทำความสะอาดบ้านของคุณผู้ชมสักนิดหนึ่งแล้วเดี๋ยวสิ่งดีๆก็จะปรากฏขึ้นให้ชาวราศีกุมผ่านพ้นจากอุปสรรคครั้งนี้ได้ทำตามนี้ไพ่รัตนะเหมือนเรือธงสำคัญของชาวราศีกุมทำง่ายๆนะครับแต่เคล็ดลับสำคัญที่สุดคือต้องทำด้วยหัวใจใครอยู่ต่างจังหวัดนะครับไม่มีโอกาสเดินทางไปศาลเจ้าไต่ฮงกงผมกลับมาเรื่องต่างจังหวัดเพราะว่าเพื่อนสมาชิกชาวต่างจังหวัดถามบ่อยคุณผู้ชมไม่ต้องทำความสะอาดบ้านแหละแต่ถ้ามีโอกาสไปศาลเจ้าจีนก็ไปหยอดตู้สักห้าบาทสิบบาททำบุญสักนิดหนึ่งแต่ให้เน้นนะครับเดือนนี้ชาวราศีกุมเน้นทำบุญเกี่ยวกับศพดีที่สุดครับ คุณผู้ชมผมจะเล่าอะไรให้คุณผู้ชมฟังครั้งหนึ่งนะฮะสมัยก่อนเนี่ยตอนผมเนี่ยแหมสมัยก่อนเนี่ย <laughs> ถ้าถ้าใครเป็นแฟนไพ่รัตนะเนี่ยพอได้ยินคำว่าสมัยก่อนเนี่ยเขาจะตื่นเต้นนะเขาจะนึกว่าหมายอีหมอดูเนี่ยอีอาจารย์ไพ่รัตนะเนี่ยนะเรื่องในอดีตชาติมันเยอะจริงๆนะมันชอบเล่าสมัยก่อนครับคุณผู้ชมครับเวลาผมเคยประสบอุบัติเหตุครั้งหนึ่งตอนนั้นไปเล่นสงกรานต์แล้วมันลื่นแขนมันก็หมุนแล้วแม่ผมเนี่ยเขาก็เป็นคนโบราณนะยายผมเนี่ยผมก็นึกในใจทำไมไม่พาเราไปหาหมอวะพาผมไปวัดสร้อยทอง คุณผู้ชมพาผมไปวัดสร้อยทองสมัยก่อนเนี่ยวัดสร้อยทองเขาจะมีหลวงตาเขาจะรักษาเรื่องนวดการต่อกระดูกผมก็นั่งคิดเอ๊ะบ้านเราก็ ไม่ได้ลำบากนะเราก็โอเคนะใช่ไหมทำไมไม่ไม่ พาเราไปโรงพยาบาลอะไรเงี้ยก็ไปหาหมอ นึกออกไหมฮะไปหาไปหาหมอพระเนี่ยหมอพระแกก็นวดให้เนาะก็รักษาหายแล้วทีนี้ แม่ผมเนี่ยเขาก็ไปซื้อน้ำมันสมัยก่อนเนี่ยที่เยาวราชจะมีน้ำมันอยู่ยี่ห้อหนึ่งชื่อว่าน้ำมันหมอหัวโต พอผมโตมานะครับคุณผู้ชมครับจนถึงปัจจุบันเนี่ยนะฮะคุณผู้ชม คุณผู้ชมเชื่อไหมผมก็มานั่งคิดเอ๊ะ สมัยตอนเด็กๆนะมันเคยใช้น้ำมันอยู่ตัวนะกลิ่นมันจะไพๆหน่อยมันหอมนะมันแบบมันธรรมชาติเดี๋ยวนี้เขาไม่ทำอ่ะไอ้ยาหมอหัวโตไอ้น้ำมันนวดหมอหัวโตเนี่ยถ้าใครอายุ สี่สิบห้าสิบ ปีอ่ะผมว่าคงเคยได้ยิน น้ำมันนวดตาหมอหัวโตนะคะนึกออกไหมฮะคุณผู้ชมแล้ววันหนึ่งครับเผอิญ คุณแม่ท่านหนึ่งท่านทำน้ำมันเนี้ยตั้งแต่ตระกูลท่านเนี่ย นะฮะแล้วก็ได้ฟังไพ่รัตนะท่านก็อยากจะมาสนับสนุนช่องของผม นะครับแล้วท่านก็บอกว่าท่านนี่แหละเป็นเจ้าของไอ้น้ำมันนวดเนี่ยยี่ห้อเนี้ยโอ้โหคุณผู้ชมเชื่อไหมวันนี้เราเจอน้ำมันนวดตัวนี้น้ำมันนวดหมอหัวโตหรือซื้อไปเป็นของขวัญนนะครับส่งให้คุณพ่อคุณแม่นะครับคุณปู่คุณย่าคุณตาคุณยายได้ใช้แต่ส่งไปให้ท่านนะครับทางเราส่งไปเลยแล้วไม่ใช่ว่าส่งไปปุ๊บแล้วก็ไปเก็บเงินกับท่าน <laughs> ไม่ไม่ได้นะครับเดี๋ยวเดี๋ยวท่านจะงงแหม แหมลูกอีฉันนะสั่งน้ำมันนวดหมอหัวโตก็อีไพ่รัตนะมันนะอีหมอดูเนี่ยแหมมันให้อีฉันจ่ายตังค์ด้วยไม่เอานะคุณผู้ชมนะแบบนั้นไม่เอานะครับออกให้แกก่อนนะครับแล้วอาการปวดเมื่อยต่างๆนะครับคุณผู้ชมครับเส้นตึงเส้นยึดก็จะได้หายเป็นปิดทิ้งแล้วอีกอย่างหนึ่งนะครับน้ำมันนวดน้ำมันไพลหมอหัวโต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 เรามาดูไพ่แห่งการทำบุญครับไพ่ใบแรกถวายของเป็นคู่ใบที่สอง ขอขมากรรม ใบ ที่สามเครื่องสังฆทานแม่โว้ยชาวราศีกุมไพ่ใบแรกก็ถวายของเป็นคู่ซะแล้วสงสัยงานนี้คนไม่มีแฟนนะเหมือนเพลงของ เอ่อพี่เบิร์ดธงชัยของพวกเรานะคุณผู้ชมนะจะได้แฟนก็งวดนี้แหละใครไม่มีแฟนนะครับงวดนี้หรือแม้แต่กระทั่งทำธุรกิจกำลังมีดีลใหญ่กำลังมีงานใหญ่นะครับหรือกำลังตกงานหางานคุณผู้ชมถวายของเป็นคู่สักนิดหนึ่งแล้วอย่าลืมอธิษฐานนะครับขอให้ข้าพเจ้าเป็นที่รักต่อมนุษย์และเทวดาแต่ถ้าใครมีคู่อยู่แล้วราศีกุมมันละหองละแหงวันนี้หันหน้าคุยกันหน่อยอย่าเพิ่งไปเลิกกันแม้แกไปเลยนะฉันไม่มีเงินแล้วเดี๋ยวฉันจะเลิกกับแกไม่ได้คุณผู้ชมอย่าไปคิดแบบนั้นเราอยู่ด้วยกันคุณผู้ชมจดจำคืนวันแรกเอาไว้จดจำความรักครั้งแรกๆที่เราอยู่ด้วยกันไว้วันนี้จับมือจับแขนเขาครับบางทีเขาตกงานบางทีเขาไม่สบายใจเราเอาน้ำเย็นเข้าปอบปะแกไปทำบุญกับฉันเนี่ยนะซื้อถ้วยซื้อชามเนี่ยร้านยี่สิบบาทเนี่ยคุณผู้ชมไม่กี่ตังเอาไปถวายวัดซะหน่อยนะครับแล้วอธิษฐานว่าขอให้เป็นที่รักต่อมนุษย์และเทวดาเดี๋ยวการงานเข้า คุณผู้ชมฟังผม เดี๋ยวการงานมันจะเข้า ทำแบบนี้แล้วทำง่ายๆอย่าทำส่งๆนะผมย้ำบ่อยมากนะไพ่รัตนะเนี่ยบอกทั้งลัคนาและราศีกุมเนี่ย นะอย่าทำส่งๆบอกแม้เนี่ยอีหมอดูไพ่รัตนะนะมันให้ฉันทำนะแล้วคุณผู้ชมทำส่งๆอย่าไปทำ ทำทำด้วยหัวใจครับทำด้วยหัวใจและจงทำด้วยความตั้งใจ คุณผู้ชมเชื่อผมทำแบบนี้ง่ายจะตายจริงๆผมบอกเลยไพ่ใบที่สองคุณผู้ชมขอขมากรรม คุณผู้ชมครับผมว่ามันคงถึงเวลาแล้วนะฮะที่ชาวราศีกุมเนี่ยต้องขอขมากรรมสักครั้งหนึ่งส่งท้ายปีเก่าต้อนรับปีใหม่หลังจากไปทำบุญนะฮะลงทรงลงศพอะไรเกี่ยวกับศพเรียบร้อยแล้วทำความสะอาดบ้านเรียบร้อยทำความสะอาดตีจู้ศาลพระภูมิอะไรทำเรียบร้อยแล้วครั้งนี้คุณผู้ชมนะฮะไปขอขมากรรมสักนิดหนึ่งนึกออกไหมฮะหรือถ้าใครอยู่กับบ้านเดี๋ยวผมจะขึ้นให้นะแล้วคุณผู้ชมก็แคปหน้าจอนะนะและอย่าลืมนะฮะใครมีเพื่อนนะฮะมีลูกมีพ่อมีแม่สามีเกิดราศีกุมเกิดลัคนากุมอย่าลืมส่งไปให้เขาเขาจะได้รู้อย่างน้อยเป็นทางสว่างให้เขาเราต้องช่วยเขาเหมือนที่ผมบอกอะครับคนรักกันยังไงมันก็ต้องพูดยังไงมันก็ต้องเตือนแล้วครั้งนี้ผมขึ้น ไว้หน้าจอแคปเลยตอนนี้เลยคุณผู้ชมและถ้าใครเดินทางได้ผมแนะนำสถานที่หนึ่ง ที่นี้ชื่อว่าวัดสามปื้มตรงเจ้ากรมเป๋อแถวสำเพ็งนะคุณผู้ชมท่านเจ้ามา ใครที่ว่าขอขมากรรมที่ไหนนะนอนโลงที่นู่นที่นี่ตัดกรรมที่นั่นนะ ที่คิดว่าเด็ดแล้วนะ คุณผู้ชมไปขอขมากรรมต่อหน้าท่านเจ้ามาที่วัดสามปื้มตรงสำเพ็งมีที่จอดรถสบาย ไปทำให้ได้แล้วชาวราศีกุมหรือลัคนาราศีกุมไปขอที่นี่ ไปขอโทษนะฮะขออภัยนะฮะที่เราได้ล่วงเกินเจ้ากรรมนายเวรไว้ทำให้เราติดขัดเรื่องความรักการงานการเงินการทองหรือปัญหาสุขภาพ ไปสวดบทเนี้ยนะฮะเขาจะมีแผ่นป้ายตรงท่านเจ้ามาเนี่ยคุณผู้ชมไปอ่านตั้งใจนะอย่าไปรีบพอเสร็จเรียบร้อยปุ๊บ คุณผู้ชมไพ่ใบที่สามเครื่องสังฆทานคุณผู้ชมจะซื้อสังฆทานบนที่นั่นก็ได้หรือจะบูชาสังฆทานบนที่นั่นก็ได้หรือเตรียมไปก็ได้บางคนนะเขาสั่งนะน้ำมันหัวโตไปนะโอ้โหหลวงปู่หลวงตาหลงลุงหลงนะชอบกันใหญ่หรือจะสั่งนะใส่ในพร้อมชุดเครื่องสังฆทานนี้ก็ได้นะคุณผู้ชมนะทำแบบนั้นก็ได้เสร็จเรียบร้อยถวายพระสักนิดหนึ่งอุทิศบุญครับขอให้เจ้ากรรมนายเวรให้เขายกโทษยกอภัยให้กับคุณผู้ชมทำแบบนี้ทำง่ายๆและจงทำด้วยหัวใจ ก่อนจากกันวันนี้ครับชาวราศีกุมที่เป็นที่รักผมอยากให้เพื่อนสมาชิกชาวราศีกุมโปรดพิมพ์คำว่า ราศีกุมให้ผมสักครั้งหนึ่งครับในขณะที่ผมสวดมนต์เจริญภาวนาและทำทานธุระจากความตนีนั่งสมาธิอยู่กับลมหายใจ ผมขออุทิศบุญนี้ให้เทวดาประจำตัวของลัคนาและชาวราศีกุมทุกท่านครับ